ท่องสี่ประโยคนี้แล้วรวยมาก ฉันมีธุรกิจที่น่ามหัศจรรย์ ในหนทางที่น่ามหัศจรรย์ ฉันให้บริการที่น่ามหัศจรรย์ เพื่อค่าตอบแทนที่น่ามหัศจรรย์ ลองนึกภาพตาม ธุรกิจของคุณเต็มไปด้วยโอกาสที่เหนือความคาดหมาย ลูกค้าของคุณหลงรักสิ่งที่คุณมอบให้ รายได้ไหลมาเทมาอย่างง่ายดาย แต่ความลับคืออะไร คำว่าน่ามหัศจรรย์ ไม่ได้แค่สร้างความหวัง แต่ดึงดูดโอกาสที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการเข้ามา มันคือการบอกจักรวาลว่า คุณพร้อมแล้วสำหรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนชีวิตด้วยคำพูดของคุณวันนี้ เริ่มต้นด้วยคำพูดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง คุณล่ะ พร้อมที่จะสร้างธุรกิจที่น่ามหัศจรรย์แล้วหรือยัง ด้วยรักและปรารถนาดี วันชัย ประชาเรืองวิทย์